นะ
มีหยังในตู้เย็น
โอ้เต็มมาอยู่ในตู้เย็นไว้เบิ้งอยากกินอยากกินก้อยบักหอยอยากกินก้อยบักหอยอยากกินก้อยบักหอย
โอ้ยเบิ่ง
Okay.
เฮ้ยมียัง
ดีบ่
โอ้ลูกพี่อยากกินก้อยบักหอยนะ
โอ้สุดยอด
แซ่บๆมาก
ก้อยใส่ม่วงบ่
เออ10,000
10,000โอ้ได้หลายได้หลายหัวเลย ขั้นตอนแรกก็ ลวกหอยซะก่อนพี่น้อง
เดี๋ยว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 
ล้างหอยก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเมนูสู่ปลาเป็นแซ่บเลยมื้อนี้ โอ้ได้หอยผงใหญ่
หอยจะวันนี้เกณฑ์สุดยอด
หอยสวรรณเขตเหม็นบ่ บ่เล่นน้ำเลยเนาะ
เอาจังหน่อยเอาจังหน่อยก็พอเลย
ขั้นตอนที่พิษก็ล้างก่อนพี่น้องล้างก่อน โอ้ยเก็บ
ล้างหอยบ่ครับ
ล้างหอย
ล้าง
โอ้ยสุดยอดห
ขาวจุนพูนเนาะ
อยสวรรณเขต
ล้างหอยนี่ขาวจุนพูนเนาะ
โอ้ยขาวจนพูนเลย ขั้นตอนแรกก็เทหอยใส่หม้อเลยเนาะพี่น้องลวกซะก่อนให้มันสุก กินดิบบ่ได้ อย่าเป็นอันนั้นพอ วิ
เหมือนอะไรนะหอย
ธีลวกหอยพี่น้อง ให้มันฟดซะก่อนยังบ่ฟดครับ หาน้ำมันร้อนจักหน่อยก่อน
เจอหอยเราต้องทำยังไงครับผม
นะ โอ้ยหอยพอดีพี่น้อง พอดีลวกสุก เดี๋ยวเสียวหมอไป น้ำออกซะก่อน สุดยอดพี่น้องเลย หอยสวรรณเขต ลวกน้ำเย็นซะก่อน อันนี้สูตรข่อยได้เนี่ย หลังจากน้ำเสด็จเลยเนาะแล้วก็มาใส่นี่ คนใส่กับ เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะนี่เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ โอเคพี่น้องนี่สุดยอดเครื่องปรุงครบ ผักบัว หัวใหญ่น้อยหนึ่งเลยก็ผักบัวใบเนาะ แล้วก็น้ำปลาบ้านเฮา นาว เป็นนัวพี่น้องใส่น้อยหนึ่งเผ็ดผง สุดยอดบาดนี้ ใส่ตัวใดก่อนก็ได้พี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจัดการลุยเลย
อุ้ยสุดยอดห่อผักบัวลงซะก่อนบาดนี้
เออ
ผักบัวบักเผ็ด เป็นนัวพี่น้องเป็นนัวถอของเลย เอาบวงซะก่อน
โป๊ะเจ๊ง
โอ้ย มันอยากติดพี่น้องถึกน้ำ อันนี้เป็นนัวเด้อนี่เด้อ น้ำปลาพี่น้องน้ำปลาน้ำปลาใส่ไปเลยน้ำปลา
ไป
ตัวจงในนึงก็ได้
<laughs> ยานมันเข้มบ่
อย่ามันเค็ม เอาพี่น้องเอามือบีบใส่เลย
อืม
งวดใส่นี่ บ่ได้ใส่หมดเปลือกได้พี่น้อง
อืม
เอาแต่น้ำมัน ใส่สามเปียงเหลือกินเลย
บีบมะนาวหน่อยบีบมะนาวหน่อยอีกะนะอีกะเอา
อีกการลำพนัด
สุดยอด บาท บาทนี้คนนี่พี่น้อง
เอาปลาแดกมาใช่ป่ะครับ
ใส่
ฮะ
ใส่นั่นนึง
ว่า อันนั้นขวดปลาแดกข้างหลังเนี่ยเอามาใส่แล้วมัน
ทายอะไรวะตอนนี้
เออใช่แล้ว สูตรขี้เราพี่น้อง
สุดขี้เราบ่มีครอบครัวโอ้ยจังได๋ก็แซ่บ กินสั่งบ่เหลือกินเสือบ่ยัง
อืม
ในวงเรากินเกือบแตะก็ยังกินซีเบิ่งซะก่อนพี่น้องแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บเลยนะเราปรุงพอดีแซ่บพอดี
สมพอดี
เค็ม
บ่อยากเค็มปานใดใส่น้ำปลาอีก
เขาก็บอกว่าใส่รสใส่เลย
ปลาแดกก็มาใส่บ่
บ่ใส่ใส่น้ำปลามันเค็มแล้ว สุดขี้เหลาจังซี่แหละ
เออ
เมนู สร้างเปลือกแบน นะพี่น้องบานี้เทใส่ จานเลยได้บัดนี้
มาคอยตัก
สุดยอดบานี้แล้วเรียบร้อย
ไปชิมกัน
เอาไปโตะเลยบานี้ มา โอเคป๋าจัดการ
ครับ
เอาพ่อใหญ่ซิมเบิ่ง แซ่บบ่
ได้ เห็นยังไม่ให้กิน
แล้วเลยห่วยก้อยหอยเลยก้อยหอยบ่ได้ใส่ก้อยหอยบ่ได้
กล้วยบักหอยบ่กล้วยบักหอยบ่
ก้อยหอยบ่ได้ใส่
กล้วยบักหอย บ่ ว้าวหอยทั้งสวนนี่มันคักเลยเดียไอ้น้องเอ้ยหอยทั้งสวนในเขตนี่แซ่บบิดไปเลย
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
โอ้ย
มาซิมหอย
อีกล้ารับขนาดนี้ไม่จบกันเลยเออ
ปิดคลิปปิดคลิป
ครับ ปิดคลิปปิดคลิป
สวัสดีสวัสดี
ยอดสุดยอด วันนี้ขอขอบอกขอบใจเนาะท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่ง
อย่าลืมกด
รายการ
ไลค์กดแชร์
ครัว โคตรขี้เหลาพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อทางช่อง
กด Subscribe
ต้องทอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กูดูโปรดิวเซอร์กู
เอาไหมเอาไหมอย่าลืม
โปรดิวเซอร์พูดอีกอย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อทางช่องYouTube เนาะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายใจ